ข้ามคลองไปฟังพุ่นกันนะพี่น้อง เขาบ้องหันกับว่าหมานว่าเขาเลยครับ บอกกันคลิปสองครับคลิปแรกนี่ตนกหลุด ไอ้โตโพดครับ ไปแล้ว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 ซึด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  เขาเขาเขาวันนี้เขาแท้เขาแท้เขาแท้ มึงอย่าเลยมึงอย่าเลยมึงอย่าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมายังผีปะ อ้าวมึงจะหาหมองจับจนได้เนาะหามเอ้ยงาไผ่หน่อยหนึ่งก็ได้ โอ้ยมึงมีจับงาไผ่พุ่น หืม ลากคล้องเข้าไป ไปเอาบินขึ้นอีกเอาเข้าวะนี่จวดเลยจวดเติบแต่หัวจับก็ว่าถือสาย ว่าหาเอ้ยน้องโง่เลยเนาะ ชั่วตายมึงเลยเนาะหลุยปุดรถเหยียบสายไฟ หัวเสียบไป มันจะมีอ่างบ่ นี่บ่อ่าง เข่าจนได้ครับพี่น้องบ้านที่ว่าเข่าครับบักห้านี่ คลิปสองครับผม เขาอยู่ดอกใช่ไหม คลิปสองครับ คลิปแรก หมานอยู่ครับหลุดเป็นส่วนหลาย อืมเอา เอา ดินมึงนอนบ่ดิน เข่าห่างๆ บ่ค่อยใจบ่ค่อยใจ เอา เอาเดินแล้วครับเดินแล้วครับเดินแล้วครับเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เดินแล้วเดินแล้ว หืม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  เห็นบ่ค้อนเสือ เสือวางไหน นะเข้าไปอีกพูนตัวหนึ่งตีตะไลอยู่ มึงอย่าพามาสไลด์อยู่แถวนี้บางทีสีน้ำไป หวงแคววันนี้มันเห็นตัวอื่นตีตะไลมา โอ้ผู้ดีครับพี่น้อง กุ๊กเดียวเสียงกลางๆครับ จากอ่างอยู่ไส แพ็คคู่บ่ฮะนี่ <coughs> แพ็คคู่บ่ นี่ละแพ็คคู่ว่าสนดอกโอ้หล่นมาแล้วเด้อออกบ่เนาะพี่น้องเอ้ยไอ้เอ้ยรถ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 ออกจ้อยหามึงเอ้ย โอ้ข่อยสั่งเด้บัดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมอไซค์กับมาอีกเห็นบ่นั่นน่ะโอ้ยหามึงเอ้ยตัวนกละเข้าได้ เอา เอา รถมอไซค์บ่ย่านย่านรถที่แตกไว้ว่าหันนี่ไหม <laughs> หามึงเอ้ยขึ้นไป เฮ้ย บ่ย่านมอไซค์ไว้เอาเข่าสองแล้วบ่เนี่ยโอ้นี่แหละแนวสั่ง ฮะตัวแม่ดอกทั้งหุ่นทั้งนอกหุ่นเอายางใส่อยู่บ่เนี่ยไม่นี่ เข่ารอบสองแล้ว คู่ดีดีนกตัวนี้ บ่อ่าง อืม นั่นหยังมาอีก <laughs> รถกระบะมาอีกบัดนี้
วันนี้
ว่าหนีอันขี่เลี้ยววังหันมันคนมันเหลียวเบิ้งพร้อมมันแงนหน้าขึ้นเบิ้งพร้อมกันนะโอ้ยมีขอดฟาดไปได้วะ มันใส่นกมาที
เซ็ตเซ็ตว่านี่ละ
เสร็จบ่เสร็จ
เซ็ตปุ๊บ
เสร็จบ่เสร็จรุ่นครับพี่น้องขึ้นไปสายรวมแม่ หืมโดดขึ้นเลยบ่
นี่ละตอนนี้แหละไม่ต้องเอาขึ้นมาใช้ร่วมหรอกโดดขึ้นเลยละตอนนี้ โดดเรียบ
เพบโอ้โหเสียบ่พลาดครับผมคลิปสองครับผมเปิดมาอย่างสวยงามครับ
ออกแล้วเรียบร้อย
ตัวแรกครับผม เดี๋ยวลงมาชมครับพี่น้องคนมาโอ้หางรุดพัด เอาลงมาชมครับ โอ้เดี๋ยวหางเส้นเดียว แต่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  เดี๋ยวหางเส้นเดียวพี่น้องเอ้ยนกเขาอย่างมีหางเส้นเดียว ปวดนี้โดดเอานี่ หัวคิดลงน้ำผุนซะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
หัวคิดแต่คนจับอยู่เอา งั้นดินไหลพี่น้องเอ้ยหางหลุดเหมือนครับเสือกพันหาง เดี๋ยวไปจานต้อมก็ถือว่าหันอีกตัวหนึ่ง งางว่าหลุนน้ำผมอยู่มั้งหันนี่ ห้วย อะไรกันนี่ ปวดยาก พวกละเขาได้พี่น้องเอ้ยตีแต่ไรความ ขามคล้องอยู่สองรอบสามรอบบักกันนี่
อืมเสียมันเลยกันหนีมาหนึ่ง
แควมันไกลไหล รถมาก็ออก ส่วนสิเขาได้อีกวันนี้ก็ทาโดนอีก สุดท้ายมันก็เซ็ตจังไดครับผม มันใครอยู่บรุษคือเมื่อเช้านี่ครับ รุดไปสองตัวเดี๋ยวหางเส้นเดียว <laughs> ตลกแต่ว่าดินเฉลยมึง ขาว่าไงครับพี่น้องน้อยๆขาตัวนี้ เสียงกลางๆครับผมกุกเดียวครับ ไปเลยตัวสามหมึกดินครับผม ไปเบื้องข้อหนาครับพี่น้อง อันนี้นะ สั่งสอนสั่งสอน สั่งสอนถอนขนสั่งสอนถอนขนมันออก <laughs> สุดยอดครับตามเบื้องข้อหน้าครับ หายเห็ดเห็นนกขี่ใส่มือเด้อ เฉพาะเจ้าว่าได้เศร้าเถื่อ
กินในคู่มือ
แรกตัวกับเมื่อกี้นี่
ตัวหนึ่งอ่ะ
เอาท้ายแล้วบอกกล้องอะไร
นี่ดิ
ตัวนึงละติปาด อืม การต้อมก็ได้ตัวนึงแล้วครับพี่น้อง อ่าใส่ผู้ละมะผู้ละเสาหันนี่ก็ได้ ห่วย โอ้ยโยนลงคลองหมดนี่ พ่อน้องตาล Channel ครับผมพี่น้อง พ่อน้องตาลนกเขา Channel ครับ โอ้เอาไปใส่ใส่ละไม้ได้ละ
นี่ดิเสาไฟฟ้าเนี่ย
ใส่นี่บ่
นี่
ไปใส่ไป
ไปในต่อไป
ใส่ละเอาสาวไปเสียบอันโทรศัพท์หรอวะเดี๋ยวก็ว่าได้คลิปอีก
เดี๋ยวไปเสียบที่หลังเสียบที่หลังใจเย็นๆมัน
เออ เอฟ ซี กำลังรอชมอยู่นี่ภาพแบบว่าเห็นชัดๆ สายใดสายนี่เลยบ่โอ้นี่บ่เสานี่บ่ไม่ เฮ็ดไปน้อยเจ้าก็ได้ เออว่ามันเหมาะอยู่เด้อเนาะเสานี่เนาะเอา เอา เขาไปข้างหลังคือข้างหน้าว่าข้างหลังดีกว่ามั้งเนาะ ผุนเขาไปใส่ผุนไปเดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอยรถไปอีกหน่อย การต้อมแล้วใส่นี่ครับผม หมายนี่ หายงามอยู่ครับเดี๋ยวให้ ใส่แล้วก็ยับรถไปพุ่น ผมสิใส่ข้างหลังพี่เดี๋ยวพุ่นเสาพุ่น กิเดอยู่พุ่น ปะไอ้กล้องมาพุ่น โอ้ใส่วันไหนอยู่ ฝนก็คือสิทำหัวนี่แหละพี่น้องตอนบ่าย นี่ใส่พูดอะไรอีกจักสองสามหมายบนนี่ ฝนสิบ่ไร นี่ไม่หวานซะบ่ ไปครับจักเสากันนะ แต่อยู่ว่าหันนี่ก็ได้ อ่างครับตัวนี้พี่น้อง โอ้เขาเขาลูกเขา เขา วางหลายคำอยู่ครับตัวนี้ครับ เข้าไปลูกเข้าไป ขยับแล้วครับ ขยับแล้วครับพี่น้องขยับแล้วครับ โอ้บอกดินก็รั้วใส่ขักโคตรเอาไต่แล้วครับฮอดแล้วครับพี่น้อง รุ่นจังหวะนี้ครับโดดบ่โดดครับบอกอ้าง โอ้รถมอไซค์มาพี่น้องเอ้ย ย่างออกอีกโอ้ย ยายารถรถมารถมอไซค์ครับพี่น้องออกบ่ย่างไปไกลดอกก็ย่างออกก็ยังวะ ขยับเขาอีกแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
ขยับเขาโดดเลยลูกจังหวะนี้
ย่างสุดนี่เป็นตะโดดเป็นตะโดดเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เหงื่อแตก มือก็เปียก
เหี่ยวหยอดเลยพี่น้องเอ้ยบางหันนี่กั้นไหล โดดไปสิเหยียบพอแห้งหรือไหม
มันรู้อีหลีอะเนาะ มันรู้
มันรู้มันรู้ โอ้ยเนาะ
ย่างไปเด้อ
เอาเอาไปอีกเข้าไปอีก แน่โอ้ยเนาะ ตั้งหลักไก่แท้เนาะเนาะว่างหันนี่จังหวะเมื่อกี้นี่ น้ำตาสิไหล น้ำตาสิไหลโอ้ยบ่เหยียบอีกเสย โอ้ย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 คือเฮ็ดแนวนั้นฮะเนี่ย อืมหยอกใจ เข้าใกล้แล้วครับพี่น้องมา เอารอบสามครับ โดดลุก โดด โดด นี่ถอยออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าหกคำครับพี่น้องเสานี่ โดดลูก โดด อืม เรียนไปคูมันถอยออกอีก โอ้ย หญ้าแถวนี้หยมจนตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย รุ่นคักรุ่นแน่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองโอ้ย สุดครับ ว่ามันสุดละคูอ่างตัวนี้ ว่าสุดก็เกือบสุดครับพี่น้อง เอาเข้าไปเข้าไปในรุ่นอีกครับพี่น้อง ขึ้นหัวจอมอู้ ลงไหมลูก เนี่ยโอ้ยบินออกเสยมาขึ้นหัวจอมไหม โอ้ย หนีไปไกลแถวบ้านเนี่ย ยังไม่แล้ว เอาเอาเอา รถมาอีกเอา รถ เห็นมาค้อนลูกเอ้ย คูอ่างสุดเลยนกตัวนี้ โดดแม่ โอ้ยบินออกไปพุ่นเสยอีก
พ่อเหยียบตัวพ่อเด็ดเป็นได้
แม่นโตนบ่
แม่นข่อยบอกเลยมีตัวเดียวเสื้อข่อยนี้
โอ้ยได้แล้วครับบักอ่างครับผม
ข่อยบอกแล้วว่ามันเหยียบเลยมันยาก
รุ่นจนว้าครับพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นยานมันหลุด
เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ
ไปเห็นยานมันหลุด
เรียน
เอาเนี่ย
เรียน บินเข้ามาเหยียบเลยครับสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายนี่ครับ ตั้งกล้องเกือบบ่ทันครับผมโอ้ยผู้ใดมาจุดกระโบกนี่ฮะนี่
หางหลุดเบิด
อืมบ่เหลือจักเส้น <laughs> พอเป็นหยังยาหัวมันเอาอันนี้ออกก่อน ไม้ออกก่อนไม้ไม้ไม้ เออ ยาหัวมัน ขอให้ได้บักอ่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยข่อยบอกเลย
หางรุดเบิดครับพี่น้อง จะดินจะดินจะดิน
มีตัวเดียว
ตัวนี้แหละครับว่าผ่านแล้วครับ
โอ้ยเนาะ
เสียดายดิหาง
เราเสียดายแต่มันปง
เป็นนกขุมเลยไปเลยมันอ่าง หาเอ้ย
มันปงได้อยู่ เนี่ยมันปงได้คือปง
โดนอยู่แล้วครับสิโป้งก็ได้
ฮอดปีอยู่
เป็นเดือน
โอ้ย งานเดือน ซ้ายเก่งจัง
เอาจนได้ครับบักอ่าง
อืม
ว่าสุดก็เกือบสุดครับพี่น้องตัวนี้ สุดยอดเลยครับ อย่าดิ้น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 หางว่ามีแล้วหางว่ามีแล้วเอ้ย นี่แหละครับเสือถ้ามันติดแล้วมาเนี่ยถ้าดิ้นนกดิ้นหลายมันก็จะพันหางหางขาดหมดครับผม หางขาดเบิด บ่ยังเลย เส้นเดียวก็ว่ายัง โอ้ยผสมประกอบเลยเนาะอ่างเอ้ยก็สิเหยียบเนาะ เหยียบแล้วก็ดิ้น
เหยียบคอมันหายไม่อยู่
เอ้ยน้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ยยันบ่ได้ น้ำตาสิไหล อ่าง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 ทะลุครับพี่น้อง ของดีครับของดีครับ
มาเรียกมาเดี๋ยวมันโดดมารอบนี้มันจะเหยียบเลย
เออมาแล้ว เข่าออกหลายรอบสามสี่รอบผมพี่น้องที่เหยียบกับขาออก ขึ้นหัวตุ่ม ของดีครับพี่น้องเอ้ยก็จะได้ตัวนี้ เอา ขาว่าใหญ่ได้หรอครับพี่น้องขาหน่อยๆ เอา ลิ้นเอา อย่าเด้ออย่าเด้อครูอ่างใส่เด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อครูอ่างใส่ได้เนี่ยอ่างได้นี่
มาดิครับ
มาดีครับมาดีครับบุเรียนว่า อ่างกับอ่างรถ
มาดิครับ
โอ้ยตัวนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยผาดสำเนาถูกต้องครับผมแต่เก็บคิดปั๊บเลย โอเคครับตามเบื้องข้อหนาครับผม คลิปสองนี่มันแล้วครับนกคูอ่างครับผม